สวัสดีครับบทเรียนนี้ผมอาจารย์ชาลีจะเป็นผู้ฝึกสอนนะครับ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วเราจะมาเล่นกับไฟเลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะฝึกซ้อมให้กับนักแสดงของเราก่อนนะครับ แสดงท่าจุดไฟ โดยการจินตนาการว่ามีไฟติดอยู่ที่นิ้วก่อนนะครับ หลังจากมั่นใจแล้วก็ถ่ายทำฉากจุดไฟที่เราซ้อมไว้ได้เลยครับ จากนั้นก็เอาคลิปมาทำงานในโปรแกรมเลยครับ คลิปที่เราเตรียมไว้มีสองไฟล์นะครับ ก็คือคลิปที่เป็นเปลวไฟกับคลิปที่เราให้นักแสดงแสดงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ต่อไปก็มาเลือกเฟรมที่เราต้องการจะเริ่มต้น ครูจะเลือกเฟรมนี้นะครับ ตรงนิ้วโป้งนี้เลย ต่อไปก็ไปหาเมนูที่เราเรียกว่า Track Motion Track Motion นี่ก็จะทำให้เราติดตามวัตถุไปได้ตามที่เรากำหนดนะครับ ให้มาดูที่เมนูด้านล่างขวานี้เลยครับ ถ้าหากใครไม่มีหรือมองไม่เห็นก็ไปที่เมนู Windows ด้านบนก่อน เมื่อคลิกแล้วจะเห็นเมนูย่อยก็เลือก Track Motion แล้วก็ติ๊กได้เลยครับ จากนั้นมันก็จะปรากฏให้เราเห็นด้านล่างนี้เอง เดี๋ยวครูจะขยายขึ้นให้ใหญ่ขึ้นอีกหน่อยนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆ เอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เมื่อพร้อมแล้วก็มาคลิกที่ Track Motion นี้เลยครับ จะเห็นเป็นไอคอนใสๆรูปสี่เหลี่ยมนี้ คลิกแล้วก็ลากมาวางตรงตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยครับ ถ้าไม่เห็นก็ขยายขึ้นอีกครับ ดูตามครูไปเลยนะครับ จะเห็นเป็นเงาแบบนี้ก็วางลงไปเลยครับ จากนั้นลงมาดูกล่องเมนูด้านล่างอีกนะครับ จะเห็นปุ่มให้กดเพิ่มเฟรมให้มันทำงานตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้แหละครับ ใจเย็นๆหน่อยนะครับ ต้องเลื่อนไปทีละเฟรมเพื่อความแม่นยำ คลิกไปจ้องไป ถ้าเขาหลุดออกจากตำแหน่งก็ใช้เมาส์จับลากเข้ามาตรงตำแหน่งเดิมแบบนี้นะครับ คลิกไปดูไปนะครับ ถ้าเขาทำงานดีแล้วก็ปล่อยเขาไป ถ้าเขาออกนอกลู่นอกทางก็ดึงกลับมาแบบนี้ครับ ขั้นตอนนี้ต้องอดทนหน่อยนะครับ ไม่มีวิธีลัดต้องไปทีละเฟรมเท่านั้น ค่อยๆตามมันไปครับ นี่แน่ไม่ตรงเลย ลากมันกลับมาวาง แล้วคลิกไปเรื่อยๆ ถ้าหลุดก็ลากกลับเข้ามาอีกนะครับ จากนั้นค่อยคลิกเพิ่มเฟรมต่อไปอีก การทำงานแบบ frame by frame ต้องใช้เวลามากนะครับ ต้องแม่นยำ แต่งานเราจะออกมาดีครับ ดึงกลับเข้าที่อีก เอาละใกล้เสร็จแล้วครับ เอาละครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ไฟดับตอนนักแสดงเป่าเห็นไหมครับ ต่อไปเราจะสร้างไฟล์ขึ้นมาอีกหนึ่งไฟล์ เราจะเรียกว่า null object นะครับ ตามมาเลยครับ ที่มุมซ้ายด้านล่างนี้ คลิกขวาแล้วเลือกเอาเมนู null object มาใช้เลยครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ null object ต่อไปให้มาด้านขวากันเลยครับ จะเห็นเมนู Edit Target เห็นไหมครับ เห็นแล้วก็คลิกเลยครับ หลังจากคลิกแล้วก็มาตรวจดูว่าตรงกันหรือไม่นะครับ เห็นไหมครับ Null Object สาม กับ สาม ตรงกัน ถ้าตรงกันก็โอเคเลยครับ แล้วกลับมาดูที่เมนูด้านล่างอีกครั้งนะครับ เลือกเมนู Apply เพื่อยืนยันอีกครั้งครับ กดเลยครับพี่น้อง จะเห็นว่าเขาถามเราอีกว่าโอเคไหม ทั้งแกน x แกน y โอเคอยู่แล้ว กดตามไปเลย เมื่อขั้นตอน Track Motion เสร็จ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงให้เห็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจ เอาละเลื่อนเข็มมาที่เฟรมแรกที่เราต้องการเริ่มต้นได้เลยครับ ตอนที่นักแสดงยกนิ้วขึ้นเฟรมนี้เลยครับ ต่อไปก็เอาคลิปเปลวไฟที่เราดึงเข้ามาเอามาใช้ได้เลยครับ คลิกลากผ่านมาแบบนี้เลยครับ จะย่อหรือขยายมันตามที่เราต้องการก็ทำได้เลย วางให้ตรงตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วมาดู layer ของเปลวไฟที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ ตรงเมนูนี้เขียนว่า normal ตรงช่องที่เขียนว่า normal นี้ให้เลือกเป็น screen mode นะครับ เพื่อที่เราจะลบสีดำด้านหลังออกทำแบบนี้ครับ จากนั้นก็จับมันไปวางตรงจุดเริ่มต้นได้เลยครับ ค่อยๆทำอย่างประณีตนะครับ สุดท้ายก็แค่จับคู่มันให้เข้ากัน มาดูตรงนี้เลยครับ จะเห็นเป็นเมนูกลมๆของเปลวไฟอยู่ด้านบนให้ ให้คลิกแล้วลากลงมาที่เมนู Null Object สาม แล้วปล่อยได้เลยครับ จากนั้นเขาก็จะเชื่อมกันไปไปไหนไปกันตามกันไปเลยนะครับ เราอยากให้เปลวไฟดับเมื่อไรให้มันยาวแค่ไหนก็ใช้เมาส์คีบด้านหลังนี้ แล้วลากเข้าเพื่อย่อเวลาของมันนะครับ อาจจะต้องทำสองสามครั้งให้ตอนสุดท้ายตรงกันนะครับ เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับ นี่ก็เป็นเทคนิคที่สนุกและได้ความเพลิดเพลินในการทำงานใช่ไหมครับ เคล็ดลับของความสำเร็จก็อยู่ที่ความอดทนของเรานี่นะครับ ต้องใจเย็นกับมันนะครับ จะได้ผลงานออกมาดีๆ มีคุณภาพ สนุกไหมครับ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการทำวิดีโอกันทั่วหน้านะครับ ช่วงนี้น้ำท่วมหลายจังหวัดก็อย่าลืมตัดปลั๊กไฟที่น้ำอาจท่วมถึงได้นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงาน YouTuber City และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม